สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจชีวิตและธรรมะในมุมมองที่ทันสมัยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับที่สำคัญที่สุดของการทำบุญ นั่นก็คือการทำบุญอย่างไรให้ได้อานิสงส์สูงสุดครับ ซึ่งเป็นหลักธรรมะที่มาจากสูตรสามชั้นจากพระไตรปิฎกที่จะเปลี่ยนมุมมองการทำบุญของคุณไปตลอดกาลครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกว่าทำบุญมาก็เยอะ แต่ชีวิตก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่หวังบ้างไหมครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนมีบุญบารมีมากทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเสียหมด คุณเคยได้ยินคำว่าทำบุญ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าการทำบุญที่แท้จริงและได้อานิสงส์สูงสุดนั้นต้องทำอย่างไร ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบลำดับขั้นของการทำบุญที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ในพระไตรปิฎก ลำดับขั้นที่ไม่ได้เป็นแค่การทำไปตามๆกัน แต่เป็นการทำด้วยความเข้าใจในหลักการที่ถูกต้อง เพื่อให้บุญนั้นส่งผลอย่างเต็มที่ และนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสุขและความเจริญอย่างแท้จริงครับ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการทำบุญคือการบริจาคเงินจำนวนมาก หรือการไปวัดบ่อยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การทำบุญที่แท้จริงและได้อานิสงส์สูงสุดนั้นซับซ้อนกว่านั้นครับ มันเกี่ยวข้องกับจิตของผู้ทำและปัญญาที่กำกับอยู่เบื้องหลังการกระทำนั้น ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่าศรัทธา ศีล และปัญญามีความสำคัญต่อการทำบุญอย่างไร ทำไมการทำบุญที่มีปัญญากำกับจึงยั่งยืนกว่าบุญที่มีแต่ศรัทธา และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำสูตรสามชั้นนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถทำบุญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับอานิสงส์สูงสุดอย่างที่คุณปรารถนาครับ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะความลับที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการทำบุญ ชีวิต และความสุขไปตลอดกาล เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า การทำบุญที่แท้จริงและได้อานิสงส์สูงสุดนั้น ซับซ้อนกว่าที่เราคิดใช่ไหมครับ พระพุทธองค์มิได้ทรงสอนให้เราทำบุญแบบไร้ทิศทาง แต่ทรงชี้ให้เห็นถึงลำดับขั้นที่จะทำให้บุญนั้นมีพลังและส่งผลอย่างยั่งยืน นั่นก็คือหลักศรัทธา ศีล และปัญญา ซึ่งเป็นแก่นแท้ของบุญกิริยาวัตถุสิบ หลักการทำความดีสิบประการครับ หนึ่ง ศรัทธา จุดเริ่มต้นของบุญ มาเริ่มกันที่ชั้นแรกครับ คือศรัทธา หรือความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม ความเชื่อในพระรัตนตรัย และความเชื่อในกฎแห่งกรรม ศรัทธาเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดประกาย ให้เราอยากทำความดี อยากทำบุญครับ ในทางธรรมะศรัทธาเป็นกำลังสำคัญที่จะผลักดันให้เราลงมือทำบุญกิริยาวัตถุประการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการภาวนา หากปราศจากศรัทธา การกระทำเหล่านั้นก็อาจจะไม่มั่นคง หรือทำได้ไม่ต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญา คือเชื่ออย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เชื่อแบบงมงาย ยกตัวอย่างนะครับ การที่เราเห็นคนอื่นทำบุญแล้วเกิดศรัทธาอยากทำตาม นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่ศรัทธาเพียงอย่างเดียวอาจยังไม่พอที่จะทำให้บุญนั้นบริบูรณ์และยั่งยืน สอง ศีล พื้นฐานของการทำบุญที่บริสุทธิ์ ถัดมาคือชั้นที่สองครับ คือ ศีล หรือข้อปฏิบัติที่ควบคุมกาย วาจา ให้งดเว้นจากความชั่ว ศีลเป็นเหมือนพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการทำบุญครับ เพราะถ้าปราศจากศีลแล้ว บุญที่ทำก็อาจจะไม่บริสุทธิ์ หรืออาจจะส่งผลได้ไม่เต็มที่ ในทางธรรมะ ศีลคือเครื่องชำระจิตใจให้ปราศจากมลทิน เป็นพื้นฐานของการทำความดีทุกประการครับ การรักษาศีลห้า คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุรา คือการปิดประตูอบายมุขและเป็นการสร้างบุญด้วยกายวาจาที่บริสุทธิ์ เมื่อกายวาจาของเราบริสุทธิ์แล้ว จิตของเราก็จะสงบ และพร้อมสำหรับการพัฒนาในขั้นต่อไป ยกตัวอย่างนะครับ คุณมีศรัทธาอยากทำบุญ แต่ถ้าคุณยังดื่มเหล้า เที่ยวกลางคืน หรือพูดจาหยาบคายอยู่เป็นประจำ บุญที่คุณทำก็อาจจะถูกบั่นทอนลงไปได้ง่ายครับ การรักษาศีลจึงเป็นเหมือนการเตรียมภาชนะให้สะอาดก่อนจะใส่น้ำทิพย์ลงไปครับ สาม ปัญญา บุญที่มีปัญญากำกับยั่งยืนกว่าบุญที่มีแต่ศรัทธา สุดท้ายครับ ซึ่งเป็นชั้นที่สำคัญที่สุด และจะนำไปสู่อานิสงส์สูงสุดคือ ปัญญา หรือความรู้ความเข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ปัญญาคือสิ่งที่ทำให้บุญนั้นสมบูรณ์และยั่งยืนครับ
ในทางธรรมะ ปัญญาคือแสงสว่างที่จะนำพาเราให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง การทำบุญด้วยปัญญา คือการทำบุญที่เข้าใจในเหตุผล เข้าใจในผลการกระทำ และเข้าใจในเป้าหมายสูงสุดของการทำความดี ไม่ใช่แค่ทำตามๆกัน หรือทำด้วยความเชื่อที่งมงาย ปัญญาทำให้เราทำบุญอย่างถูกต้อง และไม่ยึดติดในบุญนั้น ยกตัวอย่าง การที่เราทำบุญด้วยศรัทธาและรักษาศีลแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ เราก็อาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอยู่ดี แต่เมื่อเรามีปัญญา เราจะทำบุญด้วยความเข้าใจในความจริงของชีวิต และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จำไว้ว่า บุญที่มีปัญญากำกับ ยั่งยืนกว่าบุญที่มีแต่ศรัทธา เพราะศรัทธาอาจเลือนหายไปได้ ศีลอาจรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ปัญญาที่เกิดขึ้นในจิตใจจะอยู่กับเราไปตลอด และเป็นแสงสว่างนำทางให้เราไม่หลงทางอีกต่อไป เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของสูตรสามชั้น ศรัทธา ศีล ปัญญาแล้ว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุด ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำบุญให้ได้อานิสงส์สูงสุดเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ การทำบุญเล็กๆน้อยๆด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ มีพลังมหาศาลกว่าที่คุณคิดนัก ลองจินตนาการดูนะครับว่า การที่คุณปลูกต้นไม้โดยเริ่มจากรากแก้วที่แข็งแรง รดน้ำพรวนดินอย่างถูกวิธี ต้นไม้นั้นก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและผลผลิตได้อย่างยั่งยืน เช่นกันกับการทำบุญ การทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตามลำดับขั้น จะสร้างนิสัยที่ทรงพลัง และทำให้คุณได้รับอานิสงส์สูงสุดอย่างอัตโนมัติ ลงมือทำวันนี้ เริ่มด้วยความเข้าใจ ลงมือด้วยศีล ต่อด้วยภาวนา ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจอานิสงส์สูงสุดง่ายๆครับ ลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
เริ่มด้วยความเข้าใจ ศรัทธา ทบทวนความเข้าใจในหลักธรรม ทุกวันลองหาเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาที อ่าน ฟัง หรือดูธรรมะที่เกี่ยวกับการทำบุญ การให้ ศีล หรือปัญญา เพื่อเพิ่มความเข้าใจและสร้างศรัทธาที่มั่นคง ลงมือด้วยศีล ศีล รักษากาย วาจา ใจ ในแต่ละวันให้ระมัดระวังการกระทำและคำพูดของเราไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ หากทำผิดพลาดไปก็ให้สำนึกผิด และตั้งใจว่าจะไม่ทำอีก ฝึกสติรู้กาย วาจา การมีสติรู้ทันการกระทำและคำพูดของเราในแต่ละขณะ จะช่วยให้เราสามารถยับยั้งชั่งใจและไม่เผลอทำในสิ่งที่ไม่ดีได้ง่ายขึ้น ต่อด้วยภาวนา ปัญญา ฝึกเจริญสติ สมาธิ หาเวลาเพียงวันละ สิบถึงสิบห้า นาที นั่งสมาธิ หรือเจริญสติรู้ลมหายใจเข้าออก การทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจสงบ และเมื่อจิตสงบ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น พิจารณาความเป็นจริง เมื่อจิตสงบแล้ว ลองใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพื่อให้เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และไม่ควรยึดมั่นถือมั่นจำไว้นะครับว่า บุญที่มีปัญญากำกับยั่งยืนกว่าบุญที่มีแต่ศรัทธา ศรัทธาคือจุดเริ่มต้น ศีลคือพื้นฐานที่ทำให้บุญบริสุทธิ์ ปัญญาคือสิ่งที่ทำให้บุญนั้นสมบูรณ์และยั่งยืน และนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจสูตรสามชั้นจากพระไตรปิฎกในการทำบุญให้ได้อานิสงส์สูงสุด เราได้เรียนรู้ว่าการทำบุญไม่ได้แค่การทำ แต่ต้องทำให้ถูกลำดับด้วยศรัทธา ศีล และปัญญา ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องต้น ศีลเป็นพื้นฐานที่ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ปัญญาเป็นแสงสว่างที่ทำให้บุญนั้นสมบูรณ์และยั่งยืน และนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง วันนี้คุณได้อาวุธสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะทำบุญให้ได้อานิสงส์สูงสุด ผ่านการเริ่มด้วยความเข้าใจ ลงมือด้วยศีล ต่อด้วยภาวนาอย่างต่อเนื่อง จำไว้นะครับว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่เราซื้อได้ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเรา อานิสงส์สูงสุดเกิดจากการทำบุญด้วยปัญญาที่เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตจะเปี่ยมด้วยความสุขและความเจริญ เมื่อเราสามารถทำบุญได้ถูกต้องและสม่ำเสมอ ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมะเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ